ครับผมโอ้สุดยอด
โอ้ยดีใจกับผู้ยาวอเมริกาเด้อครับเด้อเพิ่นได้หลาย
นะ แม่บ้าน ครับ แม่นครับนี่กาก็อยู่สายทางเฮาที่เพิ่นเล่น นะครับ สายเพิ่นก็คือว่าเพิ่นก็เริ่มได้ทุนเนาะครับเนาะทุนของเพิ่นมีเล่นกัน ก็ถือว่าโอเค100 คูณ 100 2ตัวนะครับเฉพาะเล่นแค่2ตัวของเพิ่นจะเล่นในชุดประหยัด
เพิ่นได้สามอย่างของหนูแม่นบอก
ครับได้3 อย่าง
วิ่งเจาะลูดเต็มๆ
ครับ
เข่าตัวเจาะพร้อม
เจาะรูดลากนะครับเข้าเบิดเลยบ้านนี้เผอิญก็สิได้เยอะแน่อีกน้อยหนึงเพราะว่าหยังบ่มันเป็น2เด้ง
ครับ ครับ เพิ่นได้ซองเด้ง
1991
เพิ่นได้ซองเด้ง
<laughs> สองเด้งเนี่ยครับรูดล่ะ
นี่แหละซองเด้งเนี่ยเพิ่ นได้หลาย
รูดก็ได้ครับ1991มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ
สำหรับผู้ใดผาดห้าน้อยผิดไปแต้มเดียวเด้อครับเด้อห้าน้อยเฉพาะกิจอ่ะ
บนกับล่าง แม่นครับ เสียดายเนาะ
ให้16 ออก17 71
717 มา 616ก็ได้หรือ617ก็ได้นะพันมา717นะครับเอาตัวรูด
ครับ มันออก17นะครับเนาะ
แม่นครับ17ครับกะบ่เป็นหยังครับ มันกะสิฟุกใส่เฮาอยู่มั้งเพราะฟุกดูอยู่เนาะ
แก่ตัวใหม่มือในตำเล่า
แม่นครับ
แน่นๆมือนี้ลาวพัฒนา
ตามเล่าแน่นๆ แม่นครับผมเดี๋ยวก็ฟังทาง
ครับ
อันนั้นนะ FC ทางฟังซ้ายเขาเนาะ
ครับ
เพิ่นว่า
เดี๋ยวให้ ขัวแม่น้ำของเปิดซะก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิไปเยี่ยมอยู่
แม่นสายทางพุ่นผมครับต้อนรับเสมอว่าซั่น
สำบายดีสำบายดีพี่น้องชาว
โอ้ยอาจารย์มาแม่นครับ สบายดีถ้าให้ครัวมากก่อน
ภูเขาควาย ครับ
ครับเพิ่นว่า
ร้อยขัวมังแม่น้ำของกัน
แม่นสิไปอยู่ทางสุวรรณเขตแทงลายแขวงนะครับที่เพิ่นโทรมาโดยตรงขอเฉพาะลาวนะครับแรกๆเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อพวกลาวอื่นซื้อแต่ลาวของเพิ่นนะฮะบ้านนี้ก็
<laughs> ครับ ครับ FC แฟนช่องแถวบ้านเซ่บางเงียนกับพาไปหาพระอาจารย์ในเด้อครับเด้อ
แม่น ทางเซบังเงียนก็หลายได้กับทางของพี่อ่ะเบิ่งหนึ่งที่รู้อ่ะเพิ่นเห็นนะคือนาง
ครับ ครับ
YouTube นะครับ
ครับ
เห็นเบอร์โทรก็กดมา
ผมหูจักก็ซื้อบ้านเซ่บางเงียนบ่หูจัก
หลายเขตหลายแขวงเนาะโอ้ยมันก็หลายเนาะคือบ้านเฮาล่ะข้ามไปม่วนเด้สมัยตะกี้ผมว่า
<laughs> บ่หูจักหมู่บ้านถนนบ่เคยขาม เดี๋ยวบุญธรรมจะไปเยี่ยมเด้อครับเด้อแถวเซ่บางเงียนแถวสวรรณเขตเนาะครับเนาะ
ครับอาจจะข้ามไปใกล้ๆรอเขตบึงกาฬเฮาเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> อยู่เขตบ้านแพงนะครับถ้าผมกลับบ้านผมก็ไปครับจะข้ามไปตรงนั้นนะครับสะพานแห่งที่3นะครับบ้านแพง
ครับ
นะครับ เขตท่าอุเทนบ้านแพง
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไป
แมน ไปพี่ไปเที่ยว
นมัสการพระอาจารย์เนาะครับเนาะ
แมนครับขึ้นไปเที่ยวครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
FC ทุกท่าน
FC แฟนช่องเนาะครับเนาะ
ครับผม
ของบุญธรรมนำโชคและของช่างโยนะครับ
แม่นครับผม
มื้อนี้มาตามต่อตัวเลข ของพระอาจารย์ภูเขาควายต่อนะครับเนาะเดี๋ยวไปฟังแนวทางจากช่างโยเด้อครับเด้อเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้ตำลาวลาวพัฒนาฮานอยและหุ้นนะครับ
แม่นครับขอให้แตกขอให้ปังคือทุกมื้อนะครับเมื่อวานกะ
ครับ ครับท่านผู้ชมไปฟังแนวทางครับช่างโยเลยครับ
ครับผมเมื่อวานนี่ไผ ผิดหวังครับบ่เป็นหยังนะครับ
ครับ
ให้ทุกวันนะครับให้ฟรีกลุ่มฟรีนะครับ ก็อาจบางท่านเพิ่งติดตามอาจจะบ่เข้าใจนะครับก็คือ อธิบายนะครับบางท่านจะถ้าเบิ่งถ้าครบถ้วนจะรู้นะครับว่าหวยอาจารย์เป็นแบบไหนคือเมื่อวานนะครับ มันก็มีหน่อยดอกครับที่จะเฝ้าระวัง6กับ9ที่ผมอธิบายบอกนะครับระวังไว้นะครับเพิ่นตัวเน้นก็คือ36เนาะ
ครับ ครับ
3993ไหลดีนะครับแล้วก็16 19ครับไหลดีเลย
ครับ
<laughs> ไหลจนฮอดดาวครับแตกครับดาวตื่นเช้ามารับทรัพย์กันทุกมื้อเลยครับในสายกลุ่มนะครับสายดาว
ครับ โอ้ดีใจนำเด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นได้หลายเห็นว่า
ลูดลากเจาะเด้ง ครับได้ครับได้กันหลายครับทาง
ครับ
FC ทางกลุ่มเฮาก็ได้หลายครับซองเด้งบนล่างรูดก็ได้ซองเด้งอีกลากก็แตกอีก3ตัวนะครับในส่วนที่มันเล่นในตัวลากนะครับลากอย่างคือ
<laughs> ได้สองเด้ง ครับ ครับ โตเจาะกับตรงๆบ่ครับ
6ครับผม616นะครับก็จะเป็น19แม่นบ่ครับ
ครับ
ก็จะเป็น919ลากนะครับ910ถึง919 นะครับมันออก
ครับ บ่ผิดหวังเนาะครับเนาะ
719 ครับผมบ่ผิดหวังนะครับ
ครับ สำหรับสายหุ่นนะครับ
ครับผม
สำหรับสายฮานอยเมื่อวานนี่เฉพาะกิจเกื
ครับผมโอ้เสียดายนะผมก็
อบแตกเขาเกือบเข้าโตเจาะ
ตัวจอนะครับ616บ่เป็น717บ่ครับ
<laughs> ครับ
เสียดายเนาะบ่เป็นหยังดอกครับมือใหม่ยังมีนะครับผม ก็ขอให้เมื่อวานก็ถือว่าเพิ่นก็ถึงฟังกันนะครับได้ค่ากับข้าวกันนะครับบางท่านก็
ครับ
มีทุนหลายเพิ่นก็ถือว่า ได้
ครับ
นะครับผมเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการเบิ่งเด้อในการซื้อ
ครับ
อย่าทุ่มผิดตัวหมดตัวนะครับ
มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับหวยที่เพิ่นให้
ผู้ใด อยากโชคดีมีโชคลาภก็ตั้งจิตอธิษฐานถึง
แม่นครับผมอธิษฐานให้เพิ่น
พระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นหลายท่านได้เปิดดวงเปิดอันนั้นเพิ่นถึกนะครับเมื่อก่อนเพิ่นจะฝากผมซื้อ
ครับ
นะครับผมว่าตั้งจิตอธิษฐานซื้อเองเลย
ครับ
เพิ่นก็ถามมาถึกแล้วเดี๋ยวหนูซื้อเองเด้อนะแต่ก่อนจะฝากเงินครับผมซื้อนะผมให้ผมซื้อให้บางทีผมยุ่งนะครับผมไม่ได้ซื้อส่วนมากผมก็ซื้อให้ทาง
ครับ ครับ
FC เบิ่งนะครับแล้วก็ส่วนมากจะให้ แม่บ้านเนาะแฟนซื้อนะครับ
ครับ เป็นแม่บ้านเนาะส่วนมากเนาะครับเนาะเพิ่นควบคุม
ครับผมแม่ นเพราะว่าผมก็ งานหลายนะครับผมอ่ะเอานี่ในส่วนของลาวนะครับ
<laughs> ครับ ลาวตำลาวนะครับตำลาว
แม่นครับ สาวลาวเฮาฟังซ้ายเนาะมื้อนี้เข้าแน่นอนอาจารย์งวดที่แล้วก็โอเคเลยเนาะครับพอได้ค่ากับข้าวกันนะครับผม
ครับเนาะ ตำลาวลาวพัฒนาเอาเน้นๆเด้อครับเด้อพระอาจารย์มื้อนี้
ครับผม แม่นลาวพัฒนาแล้วก็ลาวรวมทุกอย่างนะครับตั้งแต่เช้าแต่ตัวหลักคือลาวพัฒนานะครับ
ครับ
ใส่ได้เบิดครับถ้าขึ้นชื่อว่าลาวนะครับ ชุดรวม4ตัวนะครับจะเป็น2458
ครับ 2458นะครับ
แม่นครับผม3ตัวจะเป็น458
2458นะครับแนวทาง4ตัวนะครับ
แมนครับผม
จิ้มไว้ด้วยครับเดิม
จดไว้เด้อครับถ้าเบิ่งกับทางยูกับแคปไว้นะครับผมแล้วก็24นะครับส่วน2ตัว
<laughs> ครับ ครับ
นะครับวิ่งรูทนะครับคือ2กับ5
3ตัว458 2ตัว24นาะครับเนาะ
แมนครับผม แล้วก็วิ่งกับวิ่งรูท
วิ่งรูท
2กับ5นะครับเพิ่นมักสายนี่ส่วนมากอย่าลืมเด้อวิ่งกับรูทตัวใดครับโทรมา
ครับเพราะว่าเลขพระอาจารย์เพิ่น
ครับผมก็ย่อมาลีเลยตัวนี้นี่รูทใหม่นะครับ
ครับไม่ค่อยรุดเนาะครับเนาะ
เปอร์เซ็นต์ ครับผมในสายลากก็คือกันครับ
ครับ
ลากลักๆผมถือว่าได้นะครับโอกาสแตกสูงนะครับผม
วิ่ง2กับ5
แม่นครับผม
ให้ลากตัวได้ครับมา2กับ 5เนี่ย
ลาก 450
450
ครับผมถึง459นะครับ
ถึง 459เด้อครับเด้อ
เลข9 ชุดในการลากนะครับ
ครับ
ประหยัดงบนะครับหรือจะเล่น
450ถึง459นะครับเป็นสายลากเด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
อันนี้ตำลาวนะครับตำลาวลาวพัฒนาวันนี้นะครับในวันศุกร์ที่27นะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
27 พฤษภาคม 2565นะครับ ตำลาวนะครับ2458
ต่อไป
458และ24นะครับวิ่ง2และ5นะครับ
ครับผม
ครับ
บัดนี้ในส่วนของสายหุ้น
สายหุ้นนะครับหุ้นฮานอยนะครับ
ฮานอย นะครับ หุ้นไทยฮานอยแล้วก็หุ้นรวมต่างๆนะครับผม
ครับ
ก็จะเป็น458นะครับผม
หุ้นฮานอยนะครับเนาะ
ครับหุ้นไทยแล้วก็หุ้นรวมต่างๆทุกหุ้นนะครับแล้วก็ฮานอยทุกฮานอยนะครับ
458ครับ
458แล้วก็34นะครับผม
และ34เนาะครับเนาะ
2ตัว34นะครับผม
2 ตัว34เด้อครับเด้อ
วิ่งรูท
แนวทางตำลาวนะครับเพิ่นให้24นะครับ
แต่อันนี้วิ่งรูท3กับ5นะครับผม
วิ่งรูด สายหุ้นและฮานอยนะครับวิ่งรูด
แมนครับ
3กับ5เด้อครับเด้อ
ครับผมแนนมื้อนี้ก็มาแปลกเลย
รูดตัวใดครับ 3กับ5เนี่ย
รูท3กับ5นะครับ
เน้นตัวใดครับเนี่ย
ตัวเน้นนะครับเน้นในส่วนเน้นคือ5นะครับผมเน้นนะครับถ้าเพิ่นขอปักหลักนะครับในกลุ่มผมจะลงให้คือ5ตัวเดียว
ครับ 50ถึง59นะครับตำแนวทางครับ
ลากแมนครับ450ถึง459นะครับ
450ถึง459นะครับ
แมนโอกาสที่จะแตก3มีสูงในสายหุ้นต่างๆหุ้นก็แตกได้ครับเมื่อวานนี่แตกอยู่ครับในสายหุ้นตั้งแต่เช้าเปิดมาแตกตัวเจาะตัวลากนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของสามรัฐอัดดาวนะครับผมปิดท้ายรอบดึก
ดึงให้ถึงดาวเหมือนเดิม
ครับว่ามีบ่ว่ามื้อนี้วันอย่างว่าวันศุกร์เนาะ
วันนี้วันศุกร์ครับ
มีอยู่ครับในส่วนของดาวนะครับแล้วแต่เว็บเนาะ
ครับ
สามรัฐดาวนะครับจะเป็น468นะครับ
ดึงให้ถึงดาว
แม่นครับดาวโอ้ยตื่นเช้ามาเพิ่นรับทรัพย์กันแล้วคือมือเช้าละทุกมื้อนะครับเมื่อก่อนก็รับทรัพย์กันถือว่าโอเคเข้าตัวเจาะนะครับผม เจาะรูทโอ้หลายเด้งเมื่อคืนนี่
ดึงจนถึงดาว468
ออก ครับผม468นะครับ2ตัวจะเป็น34ครับ
468 2ตัว3 4นะครับเนาะ
ครับผมแล้วก็รูท3กับ6
3กับ6นะครับ
ครับผม
อันนี้
สาย
สาย
ดาวสามรัฐนะครับ
ครับ 3รัดเนาะครับเนาะ
อังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับบางท่านอาจจะงงๆนะครับสามรัฐคืออะไรนะครับ
ครับ
ลืมอธิบายนะครับขอโทษหลายๆเพราะว่าเห็นใน
เลขวิ่งรูด 4กับ6เนาะครับเนาะ
วิ่งลุง <laughs> ไอ้3กับ 6ครับผมในส่วนของ
3กับ6
ดาว
ครับ
สามรัฐนะครับลากนะครับ ลากก็คือ460ถึง469นะครับ
ลาก4660ถึง469นะครับ
ครับผม
วิ่ง3กับ6เด้อครับเด้อแอดมินเราผิดเมื่อกี้นึกว่า4กับ6
ครับผม 3 กับ 6 นะครับมันก็จะมี3กับ6แล้วก็3กับ4
3 กับ 6 ครับ
2กับ5
ครับอันนี้แนวทาง3รัดนะครับเนาะดึงจนถึงดาวนะครับ
แม่นครับ แม่นครับดาวก็เพิ่นมักหลายๆทาง
ครับ
FC ผมนะ
ครับ
จะมาขอย้ำนะครับ ขอดาวเพราะว่าตื่นเช้าก็จะได้มีทุนกันไว้ต่อนะครับต่ออย่างว่าใส่นิเคอิวี
ครับ
ตอนเช้าเนาะออก3 โมงหน่อยๆนะครับตื่นมาก็ได้ตอนเช้าแล้วก็ใส่สะ มาจังหน่อยเพิ่นก็ได้กันนะครับ สรุปเพิ่นกันนั่นเพิ่นก่อนกันได้
ครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ
ยังไทย ครับผม ถ้าไม่มีทุนจะได้ไม่ไปต่อนะ
แนวทางนะครับ ลาวพัฒนาตำลาวเด้อครับเด้อ วิ่ง2กับ5นะครับวิ่ง2กับ5แนวทาง4ตัวนะครับ2 4 5 8นะครับ3ตัว4 5 8 2ตัวเน้นๆ2 4นะครับ อันนี้แนวทางตำลาวนะครับลาวพัฒนานะครับ ในวันศุกร์ที่27นะครับ27พฤษภาคม2565นะครับ แคปไว้เด้อครับเด้อ
ครับผม เพื่อมีโชคมีลาภนะครับพอค่ากับข้าวนะครับหาข้าวปลาทูเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเค
สำหรับ หุ้นและฮานอยนะครับหุ้นและฮานอยนะครับท่านผู้ชมเขามาใหม่กับยาสับสนเด้อครับเด้อเลขว่ากับไก่เคียงกันพระอาจารย์เพิ่นให้หางเดียวไก่เคียงกัน
นะครับผม แม่น
มากเลยนะครับเนาะ
แม่นครับ
หุ้นและฮานอยวิ่ง3กับ5นะครับวิ่ง3กับ5แนวทาง3ตัวนะครับ4 5 8นะครับ4 5 8 2ตัว3 4นะครับนี่เป็นแนวทางฮานอยและหุ้นนะครับหุ้นต่างๆนะครับ สำหรับดึงจนถึงดาวนะครับ3หลัดนะครับเนาะวิ่ง3กับ6ด้วยครับเด้อวิ่ง3กับ6แนวทาง3ตัว4 6 8และ3 4นะครับ4 6 8และ3 4นะครับ
ส่วนรัฐบาลไทยธกสออมสินเนาะมื้อนี้งวดนี้ก็จะเป็น
ครับ
รัฐบาลไทยครับออมสินนะครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเด้อครับเดี๋ยวจะมีรัฐบาลไทยพระอาจารย์เพิ่นจะฟันธงให้เด้อครับเด้อ
บางท่านมันก็พอ ครับฟันธงครับหางเดียวแล้วครับลงในกลุ่มเน้นนะครับผม
ครับ
เผอิญเห็นในตัวที่
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่พระอาจารย์ภูเขาควายนะครับเพิ่นส่งมาให้กับช่างโยนะครับเนาะในวันที่27พฤษภาคม2565นะครับ มื้อนี้ตำลาวเด้อครับเด้อลาวพัฒนานะครับวิ่ง2กับ5นะครับ2กับ5สำหรับแนวทาง4ตัวเพิ่นให้2 4 5 8นะครับ3ตัว4 5 8 2ตัวเน้นๆ2 4นะครับสำหรับหุ้นและฮานอยนะครับหุ้นและฮานอยวิ่งรูดนะครับวิ่ง3กับ5นะครับ3กับ5แนวทาง3ตัวเพิ่นให้เน้นๆนะครับ4 5 8 2ตัว3 4นะครับ สำหรับ3หลัดนะครับดึงจนถึงดาวนะครับ3หลัดนะครับดึงจนถึงดาวนะครับวิ่ง3กับ6นะครับ3กับ6แนวทาง3ตัวนะครับ4 6 8 2ตัว3 4นะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์ภูเขาควายเด้อครับเด้อถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ